คงลุกขึ้นมาจากหลุมและโวยวายแน่ๆตายแล้วคุณลุงใช่หลุนเป็นใครนะคะเจ้าเพนกวินบ่นว่าถ้าคุณลุงใช่หลุนรู้ทำไมคะต้องบ่นแน่ๆลุกขึ้นมาจากหลุมเลยนะแสดงว่ายังมีชีวิตอยู่หรือตายแล้วคะ ตายแล้วใช่ไหมคะลุกขึ้นมาจากหลุมและแล้วก็ไปหาที่มาจนได้ <laughs> นี่แน่นี่แน่ฟิวฟิวฮอยสนุกจริงเลยโอ้ยมีกระดาษเยอะแยะเอามาพับจรวดร่อนไปก็ร่อนมาโอ้ยสนุกจริงเลยสนุกจริงเลยโอ้แม่เจ้ามาจากตรงนี้นี่เองเจ้าเพนกวินบอกต้นตอมันมาจากตรงนี้นี่เองว่าแล้วก็เป็นไงคะมีเสียงตะโกนดังเข้ามาเลยหยุดเดี๋ยวนี้นะเจ้าดองนายมีสติหรือเปล่าเนี่ยนายเพี้ยนหรือเปล่าฮะเสียงเจ้ากวินบอกว่ามีสติหรือเปล่าเพี้ยนหรือเปล่าเนี่ยและแล้วก็ไปดูหน้าเจ้าดองกันโอ้ มันเป็นอะไรอะฮะกวินนายเป็นอะไรอีกล่ะเนี่ยฮะฉันอุตส่าห์เล่นของฉันสนุกดีๆนายมีปัญหาอะไรอีกฮะ อ๋อก็มีปัญหาดิ ดองนายรู้ไหมกระดาษใหม่ๆที่นายเอามาพับเครื่องบินเล่นกระดาษเหล่านี้ มันเป็นกระดาษที่ยังไม่ได้ใช้เลยนะโอ้ก็ไม่เห็นมันจะมีปัญหาอะไรนี่มีตั้งเยอะตั้งแยะกระดาษ เอ โฟร์ ฉันซื้อมาตั้งรีมหนึ่งจากเซเว่นอีเลฟเว่นน่ะ โยเลยโยเลยเดี๋ยวนี้เลยดาดองที่นายทำมันไม่ดีรู้ไหมมันไม่ดียังไงเกว้นอธิบายดิเกว้นก็ทำไมคะอธิบายทันทีนี่ไงกระดาษของฉันเยอะแยะมากมายใช้เท่าไหร่ก็ไม่มีวันหมด นายคิดเหรอว่ากระดาษที่เธอนายใช้ใช้แล้วมันไม่มีวันหมดรู้ไหมการที่นายใช้กระดาษเอามาเล่นแบบนี้มันสิ้นเปลืองและทำให้เกิดภาวะโลกร้อนอีกด้วยกระดาษเขาให้ใช้อย่างประหยัดนายรู้ไหมว่ากระดาษนั้นทำมาจากอะไรอ๋อก็กระดาษก็ทำมาจากกระดาษนะสิจะทำมาจากอะไรล่ะเด็กเว้น โอ้ยนายนี่แย่จังเดี๋ยวให้เด็กป สาม ตอบให้ฟังกระดาษทำมาจากอะไรกันคะ <laughs> จังไม่รู้อะไร บ้างเลยเข้าใจเปล่ากระดาษทำมาจากต้นไม้อ่ะเจ้าดองอู้จริงเหรอก็ใช่อ่ะดิกระดาษเนี่ยนะเอามาทำประโยชน์ได้หลายอย่างทำหนังสือเอามาเขียนเป็นสมุดนี่ถ้ากระดาษหมดแล้วก็ต้องกลับย้อนยุคไปที่ยุคมนุษย์หินที่เราใช้แบบโบราณเป็นกระดานโลหะที่เราเรียกว่า เป็นกระดานหินเราเรียกว่า หินชนวนต้องกลับไปใช้แบบนั้นเลยนะดองนายจะเอาเหรอกระดานชนวนน่ะ โห ถ้านายทำอย่างนี้เอากระดาษมาพับเครื่องบินแล้วก็หมดโลกเราแน่ๆว่าแล้วไปดูหน้าเจ้าดองโอ้ โอ้แม่เจ้าจริงเหรอเนี่ยกระดาษที่ฉันเอามาพับมันจะหมดโลกนี้จริงๆเหรอเนี่ยก็ใช่อะดีตอนนี้ต้นไม้ถูกตัดไปมากแล้วป่าไม้เมืองไทยหมดแล้ว <laughs> หมดแล้วเหรอเนี่ยกระดาษตายแล้วโอ้แม่เจ้าฉันไม่น่าเลยฉันไม่น่าเลยไปดูเจ้าดองกันรีบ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 คลี่ออกคลี่ออกคลี่ออกมาคลี่ออกมาให้หมดฉันจะต้องเอากระดาษนี้ไปใช้เขียนหนังสือตายแล้วไม่งั้นนะฉันจะงี่โง่เง่าแน่ๆไม่มีหนังสืออ่าน <laughs> ไปดูเจ้ากวินกันกว่าจะรู้ก็สายมาแล้วเจ้าดองเอ้ยจบแล้วปรบมือให้ด้วยค่ะ เป็นไงคะกระดาษทำมาจากทรัพยากรป่าไม้ถ้าไม่มีกระดาษลำบากแน่ๆไม่มีหนังสือต้องไม่มีสมุดต้องกลับไปใช้กระดานอะไรคะกระดานชนวนคนที่คิดค้นประดิษฐ์คิดทำกระดาษขึ้นมาก็คือคุณลุงใช่หลุนนั่นเองนะคะใช่หลุนนะคะตั้งแต่สมัยราชวงศ์ฮั่นนะคะ ใช่หลุนได้ทดลองนำเศษผ้าเศษเปลือกไม้เศษฝ้ายและเศษวัสดุอื่นๆมาบดให้ละเอียดทำให้เบาบางโดยละลายในน้ำแล้วใช้ตะข่ายไม้ไผ่มากรองแล้วก็นำขึ้นมาผึ่งแดดกลายเป็นกระดาษแล้วก็นำมาใช้จนถึงปัจจุบันนี้นั่นเองนะคะอันนี้เป็นเรื่องของกระดาษซึ่งตรงกับเรื่องที่เราจะเรียนรู้ในวันนี้ก็คือทรัพยากรป่าไม้เราใช้ต้นไม้มาทำเป็นกระดาษนะคะเราไปเรียนรู้กันก่อนว่าป่าไม้นั้นหมายถึงอะไรยังไม่ต้องจดนะคะยังไม่ต้องจดฟังให้เข้าใจก่อนป่าไม้นั้นหมายถึงบริเวณที่มีต้นไม้หลายชนิดขนาดต่างๆขึ้นอยู่อย่างหนาแน่นนะคะหนาแน่นไม่พอกว้างใหญ่พอที่จะมีอิทธิพลต่อสิ่งแวดล้อมใน บริเวณนั้นๆนะคะแล้วประเทศไทยของเราตั้งอยู่ในเขตร้อน ฝนตกชุกนะคะมีภูมิมีมีภูมิอากาศแบบร้อนชื้นมีฝนตกกระจายอยู่ทั่วไปนะคะ มีฝนตกกระจายอยู่ทั่วไปทำให้ป่าไม้นั้นเป็นไงคะในท้องถิ่นต่างๆมีลักษณะที่แตกต่างกันนะคะป่าไม้แต่ละที่มีลักษณะที่แตกต่างกันนะคะคราวนี้วันนี้เราจะมาอธิบายเพิ่มเติมตอนนี้เด็กๆหยิบสมุดขึ้นมาก่อนค่ะทั้งต้นทางและก็นักเรียนที่อยู่ปลายทางนะคะเขาบอกว่าป่าไม้ที่มีมากมายนี้แบ่งออกเป็น สองประเภทด้วยกันก็คือหนึ่งป่าไม้ ผลัดใบ และก็ป่าไม่ผลัดใบ นะคะมีสองประเภทเดี๋ยวเราจะแนะนำทีละประเภทนะคะทีละประเภทประเภทแรกที่เราจะแนะนำก็คือป่าไม่ผลัดใบนะคะมีกี่อย่างอ่าตอนนี้ต้องจดแล้วกลางหน้ากระดาษเลยค่ะหนึ่ง ป่าไม่ผลัดใบ นะคะมีอะไรบ้างนะคะหนึ่ง ป่าดิบชื้นนะคะอ่าขออนุญาต อ่าตอนนี้เด็กๆหยิบสมุดขึ้นมาเลยนะคะ บันทึกลงไปเลยค่ะนะคะ อ่ามาแล้วนะคะ หนึ่งจุดหนึ่ง ป่าดิบชื้นนะคะ หนึ่งจุดสอง ป่าดิบแล้ง หนึ่งจุดสาม ป่าดิบเขานะคะและ หนึ่งจุดสี่ ป่าสนนะคะป่ามะป่าไม่ผลัดใบนะคะไม่ผลัดใบมีด้วยกันอยู่กี่ประเภทนะคะมีด้วยกันอยู่ทั้งหมดเจ็ดประเภทด้วยกันตอนนี้ให้เด็กๆบันทึกลงไปก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะอธิบาย ทีละประเภทนะคะทีละประเภท มาแล้วค่ะเรียบร้อย เรียบร้อยไหมคะ
เรียบร้อยค่ะ
โอ้ขออภัยนะคะ เรียบร้อยไหมคะ เดี๋ยวรอรอเพื่อนนิดนึงเพื่อนบอกว่า ไม่ทันนะคะไม่ทัน ยังไม่หมดนะคะประเภทของป่าไม่ผลัดใบ อ่าหนึ่ง หนึ่งจุดหนึ่งป่าดิบชื้น หนึ่งจุดสอง ป่าดิบแล้ง หนึ่งจุดสาม ป่าดิบเขา หนึ่งจุดสี่ ป่าสน นะคะป่าสน ต่อไปประเภทต่อไปตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ ยังไม่หมดนะป่าไม่ผลัดใบมีประเภทที่ หนึ่งจุดห้า ป่าพรุนะคะป่าพรุ หนึ่งจุดหก ป่าชายเลน หนึ่งจุดเจ็ด ป่าชายหาดนะคะป่าชายหาด อ่าป่าพรุ ป่าชายเลนป่าชายหาดนักเรียนบอกว่าคุณครูครับที่คุณครูอธิบายที่คุณครูเอ่อบอกให้ผมฟังเนี่ยผมรู้จักอยู่ป่าเดียวครับ ป่าชายเลน ป่าชายหาดไม่แน่ไม่แน่ใจว่าจะรู้จักชายหาดหรือเปล่ารู้จักไหมคะ รู้จักนะคะรู้จักสองป่าครับครูป่าชายเลนและก็